เคียว
ทานแล้วนึกถึงอะไรครับ ปลาดุกฟูปลาดุกฟู ปลาดุกฟูแต่ทำไมมันเหนียวจังเลยปลาดุกฟูใช่ไหมแล้วบางทีปลาสลิดเนี่ยมันออกจากเค็มๆด้วยเนาะถ้าไปใส่น้ำยำปั๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเค็มไปจนเกินไปนะครับ ตอนที่เชฟพึกมาสอนเขาบอกว่าทำอาหารยังไงให้อร่อยเขาบอกว่าคำว่าอร่อยเนี่ยหลายคนไม่เหมือนกันบางคนถ้าเกิดเขาชอบเค็มมากเขาว่าอร่อยใช่ไหมชอบหวานก็อร่อยเพราะนั้นความว่าอร่อยจะทุกคนจะ ไม่เท่ากันแต่ทำยังไงให้อาหารที่คุณทำมาเนี่ยไม่แปลกใหม่ แล้วก็เป็นอาหารแบบกึ่งๆสุขภาพด้วยประมาณนั้นนะครับแล้วชูความเป็นชุมชนเข้าไปนะครับ ถ้าเราไปตามความอร่อยทุกคนจะทำไม่ได้แต่ทำยากนะครับ
พี่เติมน้ำได้นะคะ ยกมือได้นะคะ
ใครน้ำหมดบอกนะครับใครอยากได้ชาร้อนชาเย็นอะไรบอกได้นะครับแต่ชาเย็นก็จะมีน้ำแข็งไว้น้ำแข็งของไหนหมดฝากดูด้วยครับ
แต่ก็ที่น่าสัมผัสได้ถึงรสแห่งความใส่ใจ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
มีความใส่ใจและ เครื่องปรุงแบบของเราใจใส่ไปมันเป็นทำให้กลมกล่อม
ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่คือเสียงสวรรค์เลยผมฟังแล้วพี่ขนลุกเลยใช่ใช่
ฟังแล้วอยากจะไปทำให้พี่อีกสักสองชาม
นี่ ปาก
เดี๋ยวมากินมันหน้า
โอเคมันได้เลยครับมันได้ครับ ทุกท่านครับเดี๋ยว
นครคะชาร้อนเสิร์ฟทางนี้
เมนู นะครับเมนูนี้พี่นะพี่ไม่ต้องรีบทานนะทำไปเรื่อยนะเพราะจากนี้ไปเนี่ย
นครจ่าย
ตรงๆนะชาตินี้ทั้งชาตินะพี่ไม่ได้ทานอีกแล้ว ยกเว้นพี่กลับมาหาผมแล้วพี่ได้ทานใหม่ แต่กลับมาหาผมผมขอแก้ตัวนิดหนึ่งแล้วกันเพราะว่าอันนี้เราทำจำนวนเยอะพี่เนาะแล้วมันก็ต้องเตรียมวัตถุเยอะหน่อยถ้ามากัน
ปกติแล้วเมนูพวกนี้เนาะมันจะเป็นการทำแล้วเสิร์ฟเลยทำเสร็จเสิร์ฟเลยไม่ต้องรอ
อ๋อ ใช่ ใช่ ใช่ใช่อันนี้
แต่จะได้ความอร่อย
ใช่ใช่
สดใหม่
ถูก
ร้อนๆ
แต่ถ้าเกิดคนเยอะเราไม่สามารถมาทำแล้วรอกันไม่ได้เชฟเขาเคยบอกผมว่านะอาหารเนี่ยนะครับบอกว่าทำเสร็จก่อนดีกว่าให้คนมานั่งรอ เขาบอกยังไงให้เขาได้ชิมก่อนแล้วถ้าเขามานั่งรอเขาจะหงุดหงิดมากขึ้นมาจริงนะครับ
นครคะชาร้อนตรงนี้เลยค่ะ
ชาร้อนยังอร่อยอ่ะ
ขนาดชาร้อนยังอร่อย <laughs> พี่บอล <laughs> ชาร้อนยังอร่อย ใช่ใช่ใช่ อ่า
กำลังดีครับ คือมันมาทำให้ชูรสขึ้นมา
ส่วนตัวผมว่าถ้าเผ็ด
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดใช่ไหมฮะ เดี๋ยวจากนี้ไปก็จะเป็นเมนูของหวานแล้วครับนะฮะ ครับท่านไทยทานเสร็จแล้วก็ส่งมาด้านหลังได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเจ้าที่เก็บนะครับ
ย้ายเมนูมาไว้ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะเบรกกันมาสัก5 ทีนะครับผ่อนคลายก่อนครับผ่อนคลายนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งครับพี่ขยับยกหน้ายกหลังพี่ซ้ายขวา นะครับ ครับผมพี่นะฮะ โอเคครับผมสบาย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 พี่พักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามด้วยของหวานให้ลำไส้เราเรียงระดับก่อนนะฮะ เดี๋ยวพี่กลับไปก็ประมาณเดี๋ยวบ่ายโมงเราจะมีชาวต่างชาติมาที่นี่ประมาณ26คนมาเรียนรู้เป็นน้องๆนักศึกษานะครับประมาณบ่ายโมงครับ